ลิลลี่น้ำตาแตกเหมาทิชชู่หมดโรงงานไปแล้วหรือยังคะ ใครดูหนังสั้น MV DREAM ของลิซ่าจบแล้วบ้าง มาวิเคราะห์พูดคุยเจาะลึกแต่ละซีนกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันด้วยฉากแรกนะคะ ขอไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะ เป็นซีนที่ลิซ่าเนี่ยไปงานศพใช่ไหมคะ แล้วก็วางดอกไม้ไว้ที่อกของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีแหวนด้วยนะคะ แล้วก็ตัดภาพไปที่พี่เคนทาโร่นะคะ ยืนรออยู่นะ แล้วลิซ่าเนี่ยก็หันไปสบตากับพี่เขานะ แล้วก็ตัดภาพมาที่พี่เคนทาโร่เนี่ยขับรถไปส่งลิซ่าค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลิซ่ากำลังโศกเศร้าเสียใจ แต่ก็ยังมีพี่เคนทาโร่เนี่ยยิ้มให้นะคะ ออกแนวหัวเราะเลยดีกว่า จนลิซ่านะคะ ต้องหันมามองพี่เคนทาโร่แล้วก็ยิ้มให้นะคะ แล้วก็จะมีซีนหนึ่งถ้าสังเกตดีๆ ก็คือจะเห็นว่าผีเสื้อเนี่ยบินออกไปนะคะ ซึ่งหลายความเชื่อนะคะ มองว่าผีเสื้อเนี่ยเป็นร่างแปลงของดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ มาปรากฏเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยยังอยู่ใกล้เรานะคะ เหมือนบินมาส่งอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ซีนปั๊มน้ำมันนะคะ พี่เคนทาโร่เนี่ยก็ feel เหมือนเดินมาหาลิซ่านะคะ แล้วก็ยื่นกุญแจให้นะ แต่มันจริงๆแล้วมันคือป้ายนะคะ เขียนว่า gone not lost นะคะ หรือตรงกับประโยคที่ว่า gone but not lost นะคะ ซึ่งแปลว่าจากไปแล้วแต่ยังคงอยู่ในใจนะคะ ใช้บ่อยในบริบทของการสูญเสียคนรักหรือสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะ หมายถึงว่าแม้เขาเนี่ยจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ความทรงจำความรักของเขาเนี่ยยังอยู่กับเรานะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะลิซ่าเนี่ยก็ได้ลง spoil ไว้เมื่อคืนนี้นะคะ คนก็ตีความหมายกันไปว่าใครตายกันแน่นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามือพี่เคนทาโร่เนี่ยส่งให้ลิซ่าหรือกำลังหยิบป้ายนี้นะคะ คือถ้าพี่แกเนี่ยหยิบป้ายนี้ออกจากมือลิซ่าก็เท่ากับว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนตุยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วใน MV นะคะก็เฉลยว่าพี่เคนทาโร่เนี่ยส่งป้ายนี้ให้กับลิซ่านะคะ เท่ากับว่าคนที่ตายก็คือพี่เคนทาโร่นะคะ และสิ่งที่ยังอยู่และมอบให้กับลิซ่าก็คือความทรงจำและสิ่งที่เคยทำร่วมกันนะ แล้วซีนก็เลยตัดไปที่ภาพความทรงจำทันทีเลยค่ะ ว่าทั้งสองเนี่ยเคยรักกันนะ แล้วก็มีซีนสวมแหวนเหมือน feel แต่งงาน มีการเต้นรำลิซ่ายืนบนเท้าของพี่เคนทาโร่คือรักเอยหวานกรุบว่างั้นแหละ แล้วก็มีการแบบบีบแก้มเอยใดนะคะ ซึ่งลิซ่าเนี่ยก็เคย spoil ไว้แล้วนะคะใน IG เนาะเป็นภาพบีบแก้มเนาะและซีนต่อมานะคะ ก็ตัดมาที่ลิซ่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีเป็นคนขับค่ะ คือตั้งแต่แรกอะค่ะลิซ่าเนี่ยเป็นคนขับมาตลอดนะคะ แต่ใจเนี่ยยังคิดว่าพี่เคนทาโร่เนี่ยยังอยู่กับเขาตลอดนะคะ อยู่ข้างกัน แล้วก็อยู่ข้างกันจริง ๆ ค่ะ แต่ข้างกันในที่นี้ก็คือตัดภาพมาที่โถใส่อัฐิ และก็มาถึงซีนในห้องครัวนะคะ บทที่พูดคุยกันลิซ่าเนี่ยก็พูดถามเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ส่วนพี่เคนทาโร่เนี่ยก็ตอบกลับเป็นภาษาญี่ปุ่น คือเลิศเลยล่ะลิซ่านะคะก็ถามว่าพี่คะชาติหน้าเนี่ยอยากเกิดเป็นอะไร และพี่เคนทาโร่ก็บอกว่าชาติหน้าหรอ เออมันยากจังเลย แล้วลิซ่าล่ะอยากเกิดเป็นอะไร แล้วลิซ่าก็เลยบอกว่าฉันหรอ ฉันอยากเกิดเป็นต้นไม้ แล้วพี่เคนทาโร่ก็บอกว่าต้นไม้เยี่ยมเลย งั้นพี่ก็จะเป็นทะเลสาบอยู่แถวต้นไม้ต้นนั้น โอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้ค่ะทุกคนแป๊บนึงนะ เวลาที่เงาต้นไม้สะท้อนบนผิวทะเลสาบ มันสวยมากเลยนะ เพราะงั้นพี่เลยอยากเป็นทะเลสาบ อีกนัยยะหนึ่งก็คือน้ำจากทะเลสาบอะทุกคนมันจะหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้นะคะลิซ่าก็เลยเลือกที่จะขับรถนะคะ เอาเถ้ากระดูกแล้วก็พายเรือมาโรยในทะเลสาบนะคะ ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ คือน้ำตาแตกเลยอะเศร้าเกินอะทุกคน แล้วเพลงมันบิวมากเสียงของลิซ่าทำนองอะไรต่างๆ คือมันบิวหมดเลยนะคะ เป็นหนังสั้นที่ทำถึงมากๆ จนอยากให้มีหนังจริงๆเลย แต่ขอไม่ตายได้ไหมอะคือมันเศร้าเกินอะคือวาง story แบบดีมากๆ รวมถึงการ spoil teaser ด้วยค่ะทุกคน คือทำให้คนเนี่ยคิดกันไปไกล คือเดากันไปแบบหลายอย่างมากจริงๆ แล้วซีนที่พี่เคนทาโร่แบบยืนร้องไห้ใน teaser คือมันไม่มีเลยค่ะ และสุดท้ายเนอะใน MV ก็หักมุมจนได้ค่ะ แล้ว location ก็คือสวยเวอร์ คือ feel แบบหนังต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลย เสื้อผ้าหน้าผมคือของลิซ่านี่คือแบบติด glam เวอร์ เป็นการไปงานศพที่แบบแฟชั่นติด glam มากเลยนะคะ อย่าลืมไปปั่นวิวให้กับลิซ่ากันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าน้องทุ่มเททุ่มทุนขนาดนี้นะคะ ไม่ควรดูแค่วันเดียวแล้วจบนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนละกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ